นี้สอน2 ชั่วโมงนะครับ เรื่องนี้ เรื่องการเคลื่อนที่ของวัตถุนะครับ วิชานี้เป็นวิชาทักษะการคำนวณคงจะ ครูไม่อธิบายคงไม่ได้นะครับ ก็จะมีขั้นตอนการสอนชั่วโมงแรกนะครับ ครูก็ถามนักเรียนเกี่ยวกับปริมาณที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่
อืม
โดยครูนำแอนิเมชัน นะฮะที่วัตถุมันเคลื่อนที่อยู่มาให้เด็กดูนะครับ
อืม
เสร็จแล้วก็ ให้นักเรียนสืบค้นข้อมูลโดยครูเตรียมใบงานมาให้
อืม
นะครับ ขั้นต่อไปก็ทีนี้ก็ขั้นคำนวณนะครับ ซึ่งช่วงนี้ครูต้องอธิบาย
แล้วขั้นนี้เป็นขั้นคำนวณนี่คือขั้น
คำนวณหาปริมาณที่เกี่ยวข้อง
มันอยู่ในขั้นสืบค้นอยู่เนาะ
ครับ
โอเคครับ
นะครับ พอคำนวณเสร็จนะครับ
อืม
ก็ให้นักเรียนทำแบบฝึกทักษะที่ครูเตรียมไว้นะเพื่อความชำนาญในการทำโจทย์นะครับ
อืม
พอเข้าชั่วโมงที่2ครูก็เปลี่ยนกิจกรรมทันทีนะครับ โดย ชั่วโมงที่2จะเป็นทักษะ จะเป็นการทดสอบความรู้ของนักเรียนโดยการแข่งขัน นะครับ ครูแบ่งนักเรียนออกเป็นกลุ่มนะครับ ตามความเก่งถือคละกันนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดความเหลื่อมล้ำ เสร็จแล้ว ครูก็ ฉายโจทย์ขึ้น บนจอนะครับ แล้วให้แต่ละกลุ่ม ทำโจทย์ แข่งกันนะครับ นะฮะกลุ่มไหนทำได้ก่อนก็จะให้คะแนนไปนะฮะเรียงไปแบบนี้สัก 2 3 4 โจทย์นะฮะก็จะเป็นการเทสนักเรียน แล้วก็สุดท้ายก็ให้นักเรียนสรุปความรู้ที่ได้
อืม
นะฮะก็จะมีประมาณนี้ในการสอนฟิสิกส์ครับผม
อันนี้บูรณาการเป็นหน่วยหนึ่งหน่วยใช่ไหมครับ
อันนี้หนึ่งเรื่องครับ
หนึ่งเรื่องคืออันเรื่องนี้อันหนึ่งหน่วยเนาะ
หนึ่งเรื่อง ฮะ
เอากี่ชั่วโมง
2 ชั่วโมงครับหนึ่งเรื่องตรงนี้
อ๋อหนึ่งก็จบแต่ว่าได้ขั้นตอนได้เลยเนาะ
ครับ ครับผมครับ
มันเป็นวิทยาศาสตร์มันจะง่ายเพราะวิทยาศาสตร์มันเป็นหน่วยแล้วมันจะเป็นขั้นตอนทางการสืบค้นวิทยาศาสตร์เนาะ นะฮะ
ครับ
หลัก 5E นะฮะ
ครับ
เคยได้ยินไหมหลัก 5E ครับ
ครับ
การสอนวิทยาศาสตร์ก็เพราะอะไร explore นะ experiment explain exam อะไร